เดี๋ยวผมจะจ้างคุณไปขอขนมเด็กคนนี้ฟรีอีกถุงหนึ่งได้ไหมครับ
ครับ เออน้องครับ พี่ขอถุงได้ไหม
เอ๊ะไม่มีคนมาซื้อสักทีนะ สวัสดีครับ ซื้ออะไรดีครับ
ถุงเท่าไหร่คะ
ถุงละสามสิบครับ
โอ้โห แพงจัง ถุงละสามสิบบาทเลยเหรอคะ
ครับ ผมหาเงินไปรักษาแม่ครับ แม่ผมไม่ค่อยสบาย พี่ชายผมก็พิการ ดูแลตัวเองไม่ได้
น่าสงสารจัง เดี๋ยวน้าช่วยซื้อแล้วกัน
เอากี่ถุงดีครับ
อืม เอาห้าถุงเลยครับ
โอเคครับ
เอาอันนี้นะ เอาอันนี้สองถุง อันนี้สามถุงนะครับ อันนี้สอง เอาอันนี้สามครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอให้แม่หนูหายป่วยไวๆนะ
ครับ
หนู ลุงขอขนมถุงนึงได้ไหม ตั้งแต่เช้าลุงยังไม่ได้กินข้าวเลย
โหตั้งแต่เช้าเลยเหรอครับ ก็ได้ครับ
ขอบคุณครับ ขอให้หนูขายดีๆนะครับ
ครับ
นุ่มนุ่ม
ครับ
อ่ะ
ผมผมแล้วครับ
ครับมาครับ นี่ไงครับ
ครับ
เดี๋ยวผมจะทดสอบอะไรเด็กคนนี้สักหน่อย เดี๋ยวผมจะจ้างคุณไปขอขนมเด็กคนนี้ฟรีอีกถุงหนึ่งได้ไหมครับ
ครับ
โอเค ขอบคุณมากครับ ไปขอให้ถุงนะครับ
ครับ เออน้องครับ พี่ขอถุงได้ไหม พอดีแม่พี่ป่วยอยู่ พี่จะไปให้แม่กิน
แม่พี่ป่วยอยู่เหรอครับ เหมือนกับผมเลย ก็ได้ครับ
ขอบคุณครับ
ขอให้แม่พี่หายป่วยไวๆนะครับ
ครับ
หนูครับ ขายไงครับ
ถุงละสามสิบครับ
ขอชิมหน่อยได้ไหม ชิ้นหนึ่ง
ได้ครับ
อืม อร่อยดีอ่ะ พี่เอา ห้าถุงแล้วกัน เออ แต่พี่ไม่มีเงินสดอ่ะ พี่ขอจ่ายเป็นพรุ่งนี้ได้ไหม เดี๋ยวพี่ก็มาอีกแถวเนี้ย
เออ ได้ครับ
อืม พี่ล้อเล่น ว่าแต่น้องจ่ายแบบ คิว อาร์ Code ได้ไหมอ่ะ พอดีพี่ไม่มีเงินสดอ่ะ พี่ใช้แต่โทรศัพท์อ่ะ
มีครับ มีครับ มีครับ
อ่ะ พี่ใส่รหัสให้เรียบร้อยแล้ว รบกวนน้องจ่ายพี่ด้วยแล้วกัน
โอเคครับ อ่ะห้าถุงนะครับเรียบร้อย
ขอบคุณครับ
อันนี้ไปด้วยครับ
อืม ขอบคุณมากครับผม ขายดีล่ะ
ครับ ฮะ เดี๋ยว พี่ พี่ครับ พี่ครับ
อ้าว มีอะไรหนู
เงินพี่เปล่าครับเนี่ย
ไม่ใช่นะ ขนาดพี่ยังจ่ายด้วย คิว อาร์ Code เลย แล้วพี่จะใช้เงินสดได้ไง พี่ไม่ได้พกเงินสด หนูอย่ามามั่ว ใครเจอเงินก้อนนี้ ก็ถือว่าเป็นของเขาไปเถอะ ไปละ
ขอบคุณนะครับ
เด็กคนนี้ใช้ได้
การให้ที่มีคุณค่าที่สุด คือการให้ชีวิตชีวิตหนึ่งได้มีลมหายใจสู้ต่อไป แล้วสิ่งดีๆ จะเกิดขึ้นต่อไปไม่มีวันสิ้นสุด